วันพรุ่งนี้ สาม กันยายนจะครบกำหนดการไล่รื้อชุมชนป้อมมหากาฬตามมติที่กรุงเทพมหานครเคยประกาศไว้ค่ะ ก่อนหน้านี้นักข่าวพลเมืองคุณสุภาวินี ทรงพรวานิชและคุณธนชัย แสงจันทร์เคยลงพื้นที่ไปบันทึกเรื่องราวการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนของคนป้อมมหากาฬและสื่อสารผ่านพื้นที่นักข่าวพลเมืองค่ะ
ภาพข่าวจากหลายสำนักถูกนำมาติดไว้ในชุมชนป้อมมหากาฬ เพื่อให้คนในชุมชนได้รู้ว่ามีคนนอกกำแพงติดตามความเคลื่อนไหวของชุมชน ปลุกกระแสแนวร่วมอนุรักษ์พื้นที่วัฒนธรรม เปลี่ยนกำแพงล้อมคน เป็นคนล้อมกำแพง ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิพัฒน์กระแจจันทร์ จากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นบุคคลหนึ่งที่สนใจ และมองว่าความเรียบง่ายของชุมชน หรือแม้แต่สังกะสีเก่าๆที่ไม่สวย ก็มองให้เป็นศิลปะได้
คนจำนวนมากเนี่ยเวลามาเที่ยวชุมชน ก็มักจะแบบพยายามมองหาสิ่งที่มันสวยงามนะฮะ แต่แต่ลืมนึกไปไงว่าจริงๆแล้วความเป็นฮิปสเตอร์เนี่ยคุณต้องใช้ชีวิตทางเลือก สิ่งที่มันไม่สวยงามเช่นบ้านที่เป็นกระเบื้องสังกะสีรั้วบ้านสังกะสีดูเก่าๆดูโทรมๆอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องของวิถีชีวิตชุมชนนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะใส่ใจกับความไม่สวยงามบ้างไม่จำเป็นว่าชีวิตฮิปสเตอร์มันจะต้อง อะไรอะไรมันต้องดูป๊อปดูสวยไปหมดเลย
นอกจากมุมมองของอาจารย์หนุ่มจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เจ้าของพื้นที่เล่าถึงวัตถุประสงค์ของการต่อสู้กับโครงการรัฐ เพื่อหาจุดร่วมที่จะนำไปสู่การพัฒนาร่วมกัน แม้กว่าครึ่งชุมชนจะยกธงขาว พร้อมย้ายออกจากพื้นที่ แต่ที่เหลือก็ยืนยันว่าพร้อมชักธงสู้เพื่อรักษาพื้นที่วัฒนธรรม ที่มากด้วยเสน่ห์ของบ้านโบราณอายุกว่าร้อยปี และลิเกพญาเพชร คณะลิเกเก่าแก่ที่เขาเล่าว่าเป็นต้นกำเนิดของลิเกในประเทศไทย ขณะเดียวกัน การจัดการชุมชนก็น่าสนใจไม่น้อย อย่างเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นการตากผ้า ชาวชุมชนก็ตั้งกติกาที่จะใช้พื้นที่อันมีอยู่อย่างจำกัดร่วมกัน ในพื้นที่ที่เรียกว่าลานตากผ้า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น และความเอื้ออาทรของคนในชุมชน
ขนาดช่วงแรกนี่ยังมีคนนะเข้ามาดมขอวันศุกร์ ขอวันศุกร์ช่วงเช้าครึ่งวันเที่ยงเราเก็บละพอเราเก็บปุ๊บก็จะมีบ้านพี่หวีบ้านพี่ก้อยเขาก็จะมาตาก หมุนเวียนกันแบ่งแบ่งกันน่ะ
แต่ว่าไม่ต้องถึงขนาดมีตาราง
ไม่มีการไม่มีตารางหรอกคือพูดคุยกันว่าเออประมาณนี้นะแต่พอดีถ้าเกิดวันศุกร์พอดีพี่ไม่ว่างเลยพี่จะต้องไปชุมประชุมข้างนอกเงี้ยพี่ขอเลื่อนเป็นวันเสาร์ได้ไหมใครที่วันเสาร์ก็มาตากวันศุกร์เงี้ยสลับกันพูดคุยกัน
ทั้งหมดนี้เปรียบได้ดังเสียงสะท้อนจากประชาชนสู่รัฐที่พร้อมจะแย้งเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อสรุปร่วมกัน และป้อมมหากาฬเป็นตัวอย่างหนึ่งของการเปลี่ยนบทบาทหน้าที่จากการป้องกันข้าศึกเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชุมชน
การไล่รื้อชุมชนป้อมมหากาฬเป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามอย่างมากถึงการทำงานอย่างมีส่วนร่วมระหว่างรัฐประชาชนและผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะอาจารย์ยงธนิตพิมลเสถียรอาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่าระบุว่าอาจสายเกินไปค่ะหากจะพูดเรื่องการทำงานอย่างมีส่วนร่วมในกรณีของชุมชนป้อมมหากาฬแต่ว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่จะต้องคิดต่อสำหรับการพัฒนาชุมชนอื่นๆในเกาะรัตนโกสินทร์ค่ะ
การกำหนดระเบียบให้มันมีการทำงานร่วมกันในพื้นที่เดียวกัน ระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรที่เกี่ยวข้องอันนี้อาจจะไม่ได้รวมแค่ชุมชนกับพื้นที่นะครับอาจจะมีเจ้าของที่ดินรายอื่นที่เขาเป็นเจ้าของมรดกแล้วมีชุมชนอยู่ในนั้น แล้วขณะเดียวกันรัฐเองเดี๋ยวว่ากรุงเทพมหานครเองก็เป็น ผู้ดูแลเรื่องสาธารณูปโภคสาธารณูปการพื้นที่สาธารณะในนั้นด้วยเนี่ยอาจจะต้องมีการดำเนินการกันยังไง
ยังคงต้องติดตามต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะแต่ชาวบ้านในชุมชนป้อมมหากาฬยืนยันว่าจะตั้งรับการไล่รื้อด้วยวิธีการอหิงสาคุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวคุณผ่านพื้นที่นักข่าวพลเมืองมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ